เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ต้นไม้เยอะนะครับ ปัจจุบันไม่มีคนอยู่ดูแลครับ ก็อาจจะมีหญ้าขึ้นเยอะไปหน่อยนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์หน่อยก็สวยตัวบ้านเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยพื้นที่กว้างขวางเลยหลังนี้ 200 ตารางวานะครับ พื้นที่กว้างขวางมาก ตัวบ้านปลูกไว้แต่ยังไม่มีคนอยู่ครับ ปลูกไว้ไม่ได้เข้าอยู่เลยครับแต่ไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ สำหรับคนรักธรรมชาติครับ แต่ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ไม่แออัดครับ ตัวบ้านก็ 200 ตารางวาไปแล้ว บรรยากาศรอบๆก็โปร่งโล่งสบาย ไม่เปลี่ยวนะครับ มีรั้วอาณาเขตชัดเจน ขายในราคา 1,600,000 บาทครับ พร้อมโอน ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง อยู่ใกล้กับวัดหนองเกตน้อยครับชลบุรีครับ แปลงนี้ชลบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ